สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ LIKE สาระ Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็หลายๆคนนะคะก็คงจะ อยากที่จะออกแบบ พวกโลโก้ต่างๆนะคะ เป็นของตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดจะให้สร้างเองเลยเนี่ย มันก็ยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาพวกโปรแกรมช่วยนะคะในการออกแบบโลโก้นะคะ วันนี้เราก็เลยมี 1 โปรแกรมนะคะที่ใช้ในการออกแบบโลโก้นะคะ แค่ ลากวางลากวางนะคะ แล้วก็แก้ไขปรับแต่งนิดหน่อยนะคะ เราก็จะได้โลโก้นะคะเป็นแบบของเราแล้วนะคะ ก็คือตัวโปรแกรม Sothink Logo Maker Professional นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน 4.4 นะคะ ซึ่งตัวนี้ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งกันนะคะ ก็หลังจากที่เรานะคะทำการดาวน์โหลดตัวไฟล์ติดตั้งของโปรแกรม Sothink Logo Maker มาแล้วนะคะ เราก็จะทำการติดตั้งตัวโปรแกรมกันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่ดาวน์โหลดแล้วเป็นไฟล์ zip นะคะ ก็ให้ทำการแตกตัวไฟล์ zip ก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีเป็นตัว Setup นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นก็ Run กด Yes เลยค่ะ ก็จะมีเป็นภาษานะคะ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่โปรแกรมจะไม่ค่อยมีภาษาไทยนะคะ ก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กดโอเคนะคะ เลือก next เลย เลือก I accept the agreement นะคะ หน้านี้ก็อ่าน เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด next แล้วก็เลือก โฟลเดอร์ที่ต้องการจะติดตั้งหรือว่าเลือก Drive ที่ต้องการจะติดตั้งตัวโปรแกรมนะคะ นี้เราก็จะติดตั้งใน Drive C นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะไม่เลือกโฟลเดอร์ใหม่ ไม่เลือก Drive ใหม่นะคะ หลังจากนั้นก็กด next อันนี้ก็กด next ไปได้เลยนะคะ create desktop ไหมนะคะ ก็อันนี้ติ๊กถูกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กด next ไป ถ้าเกิดใครไม่ต้องการให้สร้างเป็น shortcut ในหน้า desktop นะคะ ก็สามารถติ๊กออกได้นะคะ ในขั้นตอนเมื่อกี้ เมื่อคลิก Next มาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนของการ install นะคะก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าเราติดตั้งได้ไหนนะคะ ต้องการที่จะ อันนี้จะเป็น Start Menu Folder นะคะ ชื่อว่าอะไร แล้วก็ Add เป็น Shortcut หรือใน Desktop หรือว่าไอคอนใน Desktop หรือเปล่านะคะ เมื่อเราอ่านรายละเอียดแล้วใช่ถูกต้องตามที่เราต้องการนะคะ ก็กด install ได้เลยนะคะ ก็รอตัวโปรแกรมนะคะทำการติดตั้งสักครู่หนึ่งนะคะ สองอันนี้ก็ติ๊กออกนะคะ แล้วก็กด finish เลย โอเคนะคะ ตอนนี้ตัวโปรแกรมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเนื่องจากว่าโปรแกรมมันเป็นแบบคลายนะคะ ซึ่งยังไม่เป็นแบบแท้ เราก็มาทำให้เป็นของแท้กันนะคะ กดเข้ามาในไฟล์ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะคะ ตัวแคกเลย หลังจากนั้นก็กด yes นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้แนะนำให้ปิดตัวแอนตี้ไวรัสต่างๆก่อนนะคะ ไม่งั้นก็แนะนำว่าให้ปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ขึ้นแจ้งเตือนนะคะแอนตี้ไวรัส หลังจากนั้นนะคะก็คลิกปุ่มเรียบร้อยนะคะ แคกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ตัวโปรแกรมได้แบบถาวรนะคะ เวลาเรา Export พวก Logo ต่างๆออกมานะคะ ก็จะไม่มีพวกลายน้ำของตัวโปรแกรมนะคะ ปรากฏขึ้นมานะคะ โอเคนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวโปรแกรมในการออกแบบ Logo ได้แล้วนะคะ ก็หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราเลือกให้สร้างเป็นไอคอนหรือว่า shortcut นะคะในเดสก์ท็อปนะคะ ก็จะขึ้นเป็นนี่ค่ะ ก็จะมีตัวโปรแกรม Sothink Logo Maker ขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะมีเทมเพลตให้เลือกมากมายนะคะ หลายแบบเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกเทมเพลตนะคะ แล้วก็ออกแบบต่างๆนะคะ ให้ตรงกับความต้องการของ Logo เราได้นะคะ ก็สำหรับวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรมสำหรับออกแบบโลโก้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดสาระดีๆจาก LIKE สาระ Channel ของเรานะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ